มาครับผมคลิปนี้ครับเราอยู่กับ Golden Spin จี อาร์ ยู คุณผู้ชมครับเป็นคลาสที่ผมรู้สึกว่า เอ ไอ นักเตะเนี่ยโคตรเก่งนะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาลุ้นไอ้พวกโดไอ้พวกเมสซี่กันนะครับและตัวแมนยูที่ผมทำเนี่ยรู้สึกว่าลองเอาโดปีนี้มาเล่นเนี่ยรู้สึกว่าเก่งมากๆนะครับก็เลยเอ้ยอยากจะได้นะสำหรับโรนัลโดหรือว่าเมสซี่นะเมสซี่เนี่ยยังไม่เคยลองส่วนตัวนี้อยากลองอยู่เหมือนกันนะแต่ราคาเนี่ยค่อนข้างจะสูงครับเพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเรามาสุ่มกันนะครับถ้าเหมาเนี่ยเกือบ สองพันห้าร้อย นะครับหรือว่ากลมๆ สองพันห้าร้อย บาทก็ได้นะมีการแบบอัพราคาขึ้นมาเดี๋ยวดูครับว่ามันจะดีขึ้นหรือเปล่าสำหรับของครับผมนะเปิดไปด้วยการ์ดครับ หลักๆเนี่ยใบนี้นะฮะ จี อาร์ ยู เนี่ยน่าสนใจคุณผู้ชมครับขั้นต่ำเนี่ยหนึ่งร้อยสิบแปดหรือเปล่าเดี๋ยวต้องไปดูครับใบนี้ก็โอเคนะครับแต่นี้มันจะเป็นอนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมเหมาให้คุณผู้ชมดูสักหนึ่งรอบแล้วกันแล้วก็วันนี้มาในรูปแบบของคลิปนะครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าตอนนี้ไม่ได้ stream มาแล้วนะกลมๆก็ แปดเก้า วัน <laughs> แต่ช่วงนี้ผมติดเรื่องบ้านอยู่นะพอดีมีแบบ renovate บ้านนะครับมันก็เลยแบบมีเสียงมีอะไรเงี้ยก็เลยแบบอาจจะไม่ได้ stream นะครับแล้วช่วงค่ำก็แบบไม่ได้ว่างอะไรเงี้ยแต่เดี๋ยวกลับมาคุณผู้ชมครับวันที่ลงคลิปเนี่ยคิดว่าน่าจะกลับมา stream แล้วของจริงแล้วคนดู <laughs> พูดแบบนี้ประมาณแปดรอบแล้วนะฮะแต่กลับมาคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเจอกัน นะครับสำหรับใครที่แบบชอบไลฟ์สดชอบมานั่งคุยกันสดๆอะไรเงี้ยตอนแรกตัวนี้ผมว่าจะไปเปิดในไลฟ์ด้วยแต่คิดไปคิดมาเดี๋ยวมันรอนานกว่าจะตัดด้วยอะไรเงี้ยก็เลยมาเป็นคลิปแล้วกันครับวันนี้รวมถึง Battle Pass ด้วยนะครับ เอามาทุกคนครับผมเหมานะฮะคุณผู้ชมครับยังไงก็ต้องเหมาครับ อ่ะอันนี้คือแบบตั้งใจมาเหมาโดยเฉพาะครับเกลือขนาดไหนก็เดี๋ยวมาว่ากัน สองพันห้าร้อย บาทนะครับโอ้การันตีบวกแปดแล้วก็ใบสุดท้ายใบนี้ครับหลักๆผมอยากจะได้ใบนี้เว้ยนะครับมาโอ้แต่ใบนี้มูลค่าหกร้อยห้าสิบบาทนะ เดี๋ยวมาดูว่าใบละหกร้อยเราเนี่ยรวยหรือเปล่านะครับอ่ะอันนี้คือรอบหนึ่งเรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมครับแต่เดี๋ยวแถมให้อีกนิดนึงพอดีผมมี เอฟ ซี เหลืออยู่นะครับอันนี้คือเดี๋ยวหยอดหยอดสักห้าสิบบาทกิจนี้ผมว่าเหมาะกับคนที่แบบงบไม่ได้เยอะมากนะครับมีแบบ สิบยี่สิบ บาทอะไรก็ลองมากดขำๆได้เผื่อฟุกการ์ดบวกแปดออกเนี่ยบาทหนึ่งที่จริงเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน เนี่ยก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครับหรือจะเอาไปออกการ์ดออกมุมไม่พวกนี้คือแบบโคตรร่ำรวย นะครับ โอ้โหใบนี้เหรออีกสักรอบแล้วกันคุณผู้ชมครับ สามสิบเจ็ดบาทนะครับ ใบไหน อ่าได้อยู่คุณผู้ชมเห็นไหม ได้อยู่ครับเดี๋ยวไปดูฮะว่าใบนี้มันร่ำรวยแค่ไหนของเข้ามาเรียบร้อยครับผมนะเดี๋ยวเรามาเช็คตังค์แล้วก็เดี๋ยวเช็คการ์ดให้นะครับหลักๆก็จะมีพวกคูปองคูปองด้วยนะที่แบบติดปลายนวมมานะครับ อ่ะ บี พี เนี่ยด้วยความที่ผมกดแถมมีประมาณเท่าไหร่อ่ะห้าสิบบาทใช่ไหม นะครับก็จะได้ประมาณนี้ครับเงินตรงนี้ หกหมื่น นะตรงนี้แสนสองหู สามแสนประมาณสี่แสนกว่าคุณผู้ชม เงินถือว่าให้มาค่อนข้างเยอะนะในความที่ค่าเงินตอนนี้มันก็อาจจะแบบเริ่มเริ่มเยอะแล้วเนาะคุณผู้ชมครับตัวนักเตะมันก็เริ่มแบบราคาไปไกลแล้วอะไรเงี้ยส่วนการหลักๆเนี่ยให้มาประมาณนี้ผมเคลียร์ช่องเรียบร้อยคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเปิดล้างซวยก่อนครับอ่าใบนี้แล้วก็ ผมว่าใบนี้แล้วกันคุณผู้ชม ใบนี้นะครับอ่ะที่เหลือเดี๋ยวลองมาเปิดทีละใบดูคุณผู้ชมครับสามใบหลังสวยครับชอบใจผมฝากกดไลค์หน่อยนะคุณผู้ชมครับใครอย่างที่บอกนะใครที่แบบชอบเกี่ยวกับการ stream เนี่ยอยากพูดคุยกันสดๆเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันคุณผู้ชมไม่เบี้ยวไม่เบี้ยวพรุ่งนี้เจอกันนะครับ ไม่ไฟครับบวกห้าอยู่คุณผู้ชมครับโซชาว่ะ โอ้แล้วให้โซชามาสองใบ กูจะหลุด นะครับตัวนักเตะมีเป็นร้อยอันนี้เป็น stat all เลยนะครับมีโอกาสออกทุกตัวสำหรับ จี อาร์ ยู ครับแล้วก็ลุ้นอีกทีก็คือ สามถึงห้า ด้วย มาดูคุณผู้ชมครับ ไฟไหม โอ้โหจัวเลยครับ โอ้แล้วได้บวกสี่ด้วยครับแบ็กซ้ายครับ พี เอส วี ยังคงอยู่ที่ลุ้นคุณผู้ชมมา ด้วยความรวดเร็วครับ สามถึงห้า ร้อยสิบเอ็ด ไฟ เออมา สเปนก่อน ซี บี สเปน ซี บี ปูโยร้อยยี่สิบ เฮ้ยผมว่าไม่แย่คุณผู้ชม หนึ่งแสนเก้าหมื่นหกพัน ครับกลมๆสองแสน ปูโยสองแสนคุณผู้ชมครับ stat ร้อยยี่สิบโหแล้วหน้าอย่างเท่อะนะครับแสดงถึงแบบ passion น่ะผมชอบนักเตะสไตล์นี้นะทุกคนครับแบบแสดงสีหน้าเวลาแบบสกัดได้หรืออะไรเงี้ยค่อนข้างชอบ passion ตรงนี้ครับถือว่าเปิดดีอยู่คุณผู้ชมครับมาอันนี้เป็นร้อยสิบสองขั้นต่ำน่าจะร้อยสิบแปดใช่ไหมเพราะมันบวกห้าแล้วก็บวกไปอีกหนึ่งอ่ะน่าจะร้อยสิบแปดคุณผู้ชม มาถ้าผมจำผิดผมขอโทษแล้วกันนะแต่คิดว่านะครับน่าจะร้อยสิบแปดแหละ โอ้โหใบนี้ไม่ไฟ ใบนี้หกร้อยห้าสิบบาท โอ้โหโจเอลเวลมันครับแล้วไบรตันมาเลยครับทีนี้จะมาลุ้นบวกแปดละทุกคนครับผมเอาจาก ห้าถึงแปด ใบนี้ก่อนครับมีสี่คลาสครับผมนะ อาร์ ที เอ็น ซี ซี Hard Work แล้วก็ เอช จี ผมรู้สึกว่าดีอยู่คลาสเดียวก็คือ ซี ซี อ่ะ นะครับที่เหลือผมว่าเก่าแล้วคุณผู้ชม อ่ามาทีละใบครับเดี๋ยวเปิดนี้เสร็จเราไปเปิด part ต่อนะคุณผู้ชมครับ part ผมยังไม่ได้เติมเลยนะครับยังมีเวลาอยู่เดี๋ยวเติมให้ดู อุ้ยไฟว่ะ อาร์เจนตินาโอ้โหเซนเตอร์เหรอ ใครวะปะโต้ อุ้ยเปเรสครับแสนสี่อ่ะอีกสักใบครับก็ถือว่ามีไฟให้เราได้ยิ้มอยู่นะครับแต่เป็นยิ้มมุมปากไงยังไม่ได้ยิ้มกว้าง ไฟ โอ้โหเรียบร้อยครับ อาร์ ที เอ็น บวกหกคันนาวโรครับกองหลังบัลลงดอร์ของเราครับผมขอมาลุ้นก่อนนู่นครับเดี๋ยวใบสุดท้ายเราจะเป็นการันตีแล้วครับแต่ตัวนี้ stat จะเยอะกว่าแต่คุณผู้ชมดูปีดิ ปีคือแบบเยอะมากนะครับ มาคุณผู้ชม ร่ำรวยนอกรอบหน่อยขอร้องละไฟมาก่อน เออ แอล เอ็น ครับ โปรตุเกส ซี เอฟ ยู เซบิโอ แปด แปด แปดโอ้โหเยี่ยบวกเจ็ด โอ้ยถ้าบวกแปดมันน่าจะสองล้านป่ะ โอ้โหแปดก็ไม่ได้ครับยูเซบิโอครับ อันนี้ไม่ต้องลุ้นแปดแล้วคุณผู้ชมครับอันนี้คือการันตีโอ้เสียดายนะ ถ้าแปดนี่น่าจะโหน่าจะเปิดสวยนะฮะยูเซสองล้านก็ยังได้ขายอ่ะ โอ้เซ็งว่ะคุณผู้ชม อ่ะมาขอ แอล เอ็น ยู เซ สักรอบไหมคุณผู้ชมไม่เอา เอช จี ไม่เอา Hard Work การันตีบวกแปดใบสุดท้ายของกิจนี้คุณผู้ชม มาดูครับ ร่ำรวย ซี ซี ไหม เอฟ ซี ไหมคุณผู้ชม แอล เอ็น ครับ อังกฤษโอ้โหกองหน้าอาลูนี่ไปจบจบ ลูนี่ครับผมหนึ่งล้านกลมๆไป ได้อยู่คุณผู้ชม โอ้ถ้ายูเซมาแปดเนี่ยผมว่าจะสุดกว่านี้เยอะนะ แต่ผมว่า rate เนี่ยค่อนข้างดีเลยคุณผู้ชมครับ อย่าลืมนะว่า สองพันห้าร้อย นะครับแล้วคือหลังๆเนี่ยผมแม่งเกลือไอ้พวกกิจนะครับมันก็เลยรู้สึกว่าเออออกมาแบบนี้ให้ได้ชื่นใจหน่อย เพราะกิจใหญ่ผมเกลือมาแบบติดต่อกันหลายกิจแล้วคุณผู้ชมครับเดี๋ยวมาสรุปรวมหน่อยแล้วกันครับผมนะนี่ฮะคุณผู้ชมอ่ากลมๆล้านหนึ่งนะล้านสองล้านสามสี่อ่ะห้าอ่ะสักประมาณล้านหกก็ได้คุณผู้ชมครับกลมๆไปล้านหกโอ้แต่เสียดายยูเซนะ ถ้ายูเซแปดเนี่ยคือได้ยิ้มหวานแน่นอนครับอู้แล้วมีคนตั้งรับนะครับสำหรับเก้าแสนเนี่ยผมขายสักล้านถ้วนก็ได้อยู่มั้งคุณผู้ชมส่วนยูเซเนี่ยโอ้แต่แปดไม่แพงตอนแรกเข้าใจว่าสองล้านขอโทษนะคุณผู้ชมขออภัยครับล้านเดียวอ่ะแต่ก็ไม่เป็นไรครับโอ้ร้อยสิบเก้าหน้ามาหวดจังเลยเนี่ย นะครับมีคนรับด้วยล้านหนึ่งอ่ะคุณดู ส่วนคาเลสปูโยมีคนรับอยู่ครับแต่เป็นราคาต่ำครับ เปเรสอันนี้คือวัตถุดิบตีบวกหมอที่แต่ผมเอาไปตีนะมาต่อกันที่ Battle Pass ครับผมนะรอบนี้เดี๋ยวขออนุญาตเปิดแยกเป็น part เป็น part ไปนะผมจะไม่รวมการ์ดครับแล้วก็ไอ้พวกการ์ดข้างบนเนี่ยรับมาแล้วตอนแรกคิดว่าจะไม่เติมนะฮะเพราะว่าจาก ไอ ดี ที่เคยเปิดมาเนี่ยคือไอแมนยูเอยเชลซีเอยเกลือชิบหายคุณผู้ชม นะครับแต่ไหนๆก็ไหนๆแล้วคลิปนี้เดี๋ยวมันจะสั้นไปคุณผู้ชมเดี๋ยวเริ่มจากตัว standard ก่อนนะครับเดี๋ยว standard เนี่ยผมจะเอาใบนี้หมดเลยแล้วกันคุณผู้ชมครับอย่างที่ผมบอกอะรอบนี้มันเกลือเพราะว่ามันไม่มีการันตีบวกแปด นะครับแต่ผมก็จะเอาใบด้านซ้ายแล้วกันนะเพราะด้านขวาเนี่ยไม่น่าไหวว่ะคุณผู้ชม คือ rate มันแบบมันห่างเกินนะห้าถึงแปดอะพาสามร้อยคุณผู้ชมครับมาเดี๋ยวรับมาก่อนคุณผู้ชมครับแล้วก็ตรงนี้รับมานะครับอันนี้จะไม่มีไอ้ตัวข้างบนนะครับเพราะข้างบนผมรับละไอ้พวกสายฟรีเนี่ยผมรับแล้วนะครับทั้งสองอันเลยนะฮะ เงินอ่ะอันนี้เงินเฉพาะตัวด้านล่างนะครับมาดูซิได้เท่าไหร่ น่าจะมีสักแสนไหมอะถึงอยู่มั้งคุณผู้ชมเงินตรงนี้มีแสนสี่พันนะครับ มาคุณผู้ชม ไฟได้ไหม แต่เห็นปีแล้วท้ออ่ะ โอ้โห พี่ไม่คิดจะแบบเข้าไปข้างในซะหน่อยเหรอ เพราะแบบนี้แหละผมเลยไม่ค่อยอยากเติมเท่าไหร่ part เนี้ย แต่กลัวคลิปมันจะสั้นไง กลัวคนดูจะแบบไม่จุใจอะนะครับ โอ้โห หลักหมื่นอยู่ครับ บวกแปดด้วยนะเมื่อกี้ คอนอการาเกอร์ครับ หกหมื่นครับ ใบสุดท้ายครับสำหรับ part สามร้อยโคตรไว มาดูสิ rate เจ็ดถึงแปดคนดู แปดไหม แปดเถอะ อุ้ยไฟอยู่นะ บราซิล กาก้าครับ แปดครับผม โอเค เจ็ดแสน โอ้โห ผมไม่ได้เปิดได้ราคานี้มานานมากแล้วคุณ ถ้าเป็น Battle Pass อะไรครับ คือแพงสุดที่ผมเคยเปิดได้นี่คือเอสเซียงนะครับ ในตัวทีมหกร้อยอ่ะ นี่คือน่าจะเป็นตัวที่สองอ่ะที่เปิดได้แพงขนาดนี้ครับ เผื่อใครแบบยังชั่งใจอยู่นะ เพราะรู้สึกว่าการ์ดเนี่ยยังอยู่ part ยังอยู่นะ ไม่ใช่การ์ด part ยังอยู่ครับ ใครที่แบบอยากเติมก็ลองไปชั่งใจดูครับ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูตังก่อนครับ ตังก็น่าจะประมาณ มันก็คูณสองไปเมื่อกี้ เมื่อกี้แสนสี่พันใช่ไหม ก็จะเป็นสองแสนแปดพัน อืม เพราะทุกอย่างมันจะแค่คูณสองแค่นั้นเองนะครับ นี่ครับ สองแสนแปดพัน ครับ แต่รอบนี้ผมขอรวดเดียว คุณผู้ชมครับ ก่อนจบคลิปนี้ครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์หน่อยละกันคุณผู้ชมครับ ใครมีอะไรอยากเพิ่มเติมอยากแนะนำครับผมนะ ก็คอมเมนต์มาได้ครับ หรือถ้าเกิดว่าอยากพูดคุยจริงๆก็ทักแฟนเพจมาได้ ถามนั่นนู่นนี่จัดทงจัดทีมคือได้หมดเลยนะครับ ประมาณนี้คุณผู้ชมครับ หวังว่าคุณผู้ชมจะชื่นชอบนะสำหรับการมาเปิดการ์ดครั้งนี้นะครับ ชอบไม่ชอบคุณผู้ชมไม่รู้อะแต่ผมไม่ชอบเพราะว่าผมรวยคลิปนี้นะครับ มา สิบสองใบคุณผู้ชมครับสำหรับ part หกร้อยของเรา ไฟก่อนนอนดึกนะเนี่ยวันนี้ไฟ โอเค เอามาสิ ฮอลแลนด์ โอ้โห เดลิก โอ้ย ไม่ใช่ ทิมเบอร์ ทิมเบอร์แสนสามหรอ ก็ได้อยู่ โอ้โห แล้ว rate บวกแปดออกดีเหมือนกันนะคุณผู้ชม มีอังเดรอายิวใช่ไหมโอ้โห โคตรเก่าเลย ร้อยสิบเก้าครับ มีเจซุสนาวาสครับ เฮ้ย แต่แปดออกแบบเยอะนะคุณดู นะครับ ออกเกลือแค่สองใบก็คือใบนี้ โอ้โห แล้วเป็นใบเทพด้วย ส่วนตัวนี้จะเป็นสรุปรวมของ Battle Pass ทุกคนครับ ก็ได้ประมาณสักล้านหนึ่งนะ นับถึงป่ะวะ เจ็ดแสน แปดแสน ถึงแหละ กลมๆไปก็ได้ครับคุณผู้ชมครับ สักหนึ่งล้านแล้วกันครับ คลิปนี้ ก็ถือว่าดีนะคุณผู้ชม ไม่เกลืออย่างที่คิดนะครับ คลิปนี้ลาไปด้วยเทเวอร์ชาโลบาแล้วกันครับผมนะ ยังไงก็ชอบใจครับ ฝากอีกสักหน่อยครับ ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจหน่อยครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมนะ แล้วก็เดี๋ยว stream สดเจอกันแน่นอนครับสำหรับวันพรุ่งนี้ หรือว่าวันที่ลงคลิปนั่นแหละ เดี๋ยวได้เจอกันคุณผู้ชมครับ มา จะบวกเก้าดีๆ หรือจะบวกเก้าด้วยน้ำตา ฮะ เรียบร้อย เจอกันคนดู